โคตรเฟี้ยวอ่ะ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ช่วงนี้เบาได้เบานะครับสำหรับใครที่มีท่อเนาะก็แนะนำให้ถอดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็พ่อไงพ่อดักบ่อยมากก็ไปวิไลทีไร ก็เสียวหลังทุกทีนะ เอาจริงนะผมไม่กล้าขี่แหละทุกวันเนี้ยกลัวมาก ถึงรถจะแรงหรือไม่แรงก็นั่นแหละเบาได้เบานะครับให้พ่อบางก่อนค่อย มาเช็งกันนะครับมาบอกแค่นี้แหละเดี๋ยวใส่ให้ดูโอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็พบกับผมช่อง youวาย ไม่ใช่ก็ขอบคุณพี่เขาเนาะที่ส่งเสื้อมาให้ก็แลกกันเนาะ ก็โอเควันนี้ผมก็จะมาใส่ท่อเว้ยนี่เป็นท่อหนูลมุกาเนาะที่เราจะมาใส่ในวันนี้ซึ่งวันนี้เว้ยผมก็เนี่ยมีน้องซื้ออันนี้มาให้ชิมดูเนี่ยมาดูใกล้ๆมันเป็นขนมไม้ใช่ปะซึ่งมันทำมาจาก ผมคิดว่ามันทำมาจากน้ำตาลปี๊บแล้วก็แป้งเนาะมันแบบเหมือนลูกอมอ่ะมันเหนียวมากเลย มันหวานอ่ะ
เนี่ย
เอา เบอร์แซบ เป็นไง
ค่ะ
แซบ
อืม
อาจจะเป็นคนขนมเด็กน้อยเนาะนี่ให้หมากิน นะจากกัน อ๋อหมาไม่กินนะครับมันเป็นขนมเนาะ โอเคก็ไปใส่ท่อหนูกัน ซึ่งตอนนี้ไปผมก็จะเอาท่อบังเงินมาใส่คันนี้เพราะเป็นท่อลูก53เนาะใช่ก็บังเงินก็ลูกเดิมแต่สั่ง53มาเผื่อไว้ก็เผื่อได้ใส่คันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นคอท่อมาดูคอท่อ อันนี้เป็นคอท่อของเวฟ110i ตัว 2021 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยมาดูท่อโบ นะดูคอท่อ คือมันเท่านี้เลยอ่ะ เราเอาคอท่อของท่อโบมาใส่ท่อหนูไม่ได้นะหมายถึงจะเอาคอตัวเนี้ยคอของท่อโบมาเอาท่อหนูเสียบ ซึ่งมันไม่ได้เว้ยเนี่ยดูดิมันท่อนี้เลย เนี่ยประมาณนี้โอเค ดังนั้นผมจะ ใส่ให้ทุกคนดูนะว่ามันจะใส่ไงแต่ผมจะใส่เอียงข้างนะผมลองใส่ดูแล้วว่าเอาลอดตรงเนี้ย เอาลอดใต้ฟักเท้าแล้วมันจะตรงเนี้ยมันจะติดโชคเลยท่อมันจะมาตรงนี้ดังนั้นผมจะเฉียงออกมา แล้วก็จะใส่ฟังเสียงให้ทุกคนดูว่ามันจะเสียงเพราะไหม ที่จริงอ่ะมันลั่นอยู่แล้วท่อหนูเราจะมาใส่53กันแบบเดินหอบพอๆเลยโอเคก็ไปใส่กันขอบคุณเสื้อจากช่อง youวาย นะครับก็นี่แหละถ้าแบบมีคลิปอะไรแปลกๆเนาะแบบใส่กับรถอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูก็จะใส่เสื้อของ youวาย ก็ไปใส่กัน จะเอามาใส่ข้างๆเนาะประมาณนี้ถือว่าใส่ได้แต่จะสตาร์ทรถไม่ได้ดังนั้นเราจะออกมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็สตาร์ทเสร็จเราก็หยับไปเนาะโอเคก็ไปใส่ลองดูกันว่าเสียงจะพอไหม โอเคมาฟังเสียงกัน ได้การวะ เดี๋ยวเรามาให้ตากล้องลองบิดเนาะไปตาโล่ไป ไหมลองเบิ้ง ลองบิดดู มาดูกันว่าผู้หญิงจะซิ่งได้ไหมแค่บิดท่อว่าจะบิด โอเคก็ประมาณนี้ ก็ทุกคนเห็นแบบเมื่อกี้มันควันมันออกอะดูเหมือนแบบน้ำมันมันจะหนาไปมั้งหรือไม่รู้นะ ควันมันออกด้วยอะท่อหนู ก็เสียงก็ไม่ต่างกับเงินเยอะเนาะก็เป็นลูก53แต่ ก็ได้ประมาณนี้แหละไม่รู้ว่าพ่อจะมาไหมตอนนี้ก็อยู่อ่างเหมือนเช่นเคยที่ปอดหมู่บ้านเนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็รอห้องนี้อยู่
มีได้เนาะ โอเคทรงท่อหนูก็ประมาณนี้มันจะออกข้างประมาณนี้โอเคเดี๋ยวรถมาหลบก่อนแป๊บนึง ตามคำขอนะครับสำหรับคนที่แบบขอมาก็นานแล้วแหละก็เพิ่งทำให้เนาะว่าให้เอาท่อบังเงินท่อหนูบังเงินน่ะเอามาใส่บักทอง ก็ดูทรงก็ประมาณนี้ออกข้างแล้วก็ตอนสตาร์ทเราจะสตาร์ทไม่ได้นะเราต้องฉีกออกแล้วก็ค่อยสตาร์ทก็ประมาณนี้ ที่จริงมันมีท่อตรงรุ่นนะแต่เราไม่มีงบไงเราก็จัดมาแล้วเราก็เอามาใส่ให้ทุกคนดูว่า เสียงมันก็น่าจะประมาณนี้แหละก็ไม่ต่างกันเยอะเนาะต่างกันแค่ที่ทรงออกข้างประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เนาะ ก็ นี่แหละ ท่อหนูนะเดี๋ยวขี่ให้ดู step หนึ่งว่าเสียงตอนขี่จะพอไหมก็ตอนขี่มาก็สัมผัสได้ถึงแบบ บักเงินเนาะก็ไม่ต่างกันเยอะบอกเลย <laughs> อ๋อเสียงมันเหมือนกันเนาะไม่ลั่นเกินไปนี่ดูวิธีการสตาร์ทเฟี้ยวมากสมกับช่องใส่เสื้อ youวาย เนาะ โอเคนี่ มาทรงนี้ก็ได้นะ ขี่ประมาณนี้เลย อ๋อลืม โอเคมาดูกันว่าเราขี่อย่างนี้เนาะ ไป แต่มันจะโค้งไม่ได้เนาะมันจะสู่พื้น นี่มันจะเป็นประมาณนี้ ไป บอกเลยโคตรเฟี้ยวท่อหนูแยงข้าง เฟี้ยววะล่ะ ไปอยู่ข้างแล้ว
นี่บอก
หนูดิ้นทุกคนหนูดิ้น โอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรบกวนชาวบ้านเนาะมันเสียงดังมากบอกเลยว่าโคตรลั่นอ่ะก็ดูทรงก็ประมาณนี้แยงข้างเฟี้ยวปะล่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ไม่ควรเอาไปใช้เพราะว่ามันก็ไม่ตรงรุ่นเนาะมันท่อของตัวใหม่ใช่ เดี๋ยวผมก็มีท่ออยู่บ้านเยอะอยู่เดี๋ยวถ้าอยากลองตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะจัดให้ดู เดี๋ยวเราจะให้ตาโล่ลองขี่เนาะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทให้มันสตาร์ทยากไงเดี๋ยวมันตำท่อ ขี่คอยเด้อ เวลาโค้งเนี่ยเอียงฟังเอียงเดียว เอาฟังนี้ไป
ที่ไปทางคุณเนาะ
เย็ดเคโคตรเฟี้ยวอะ อะไรไปเลย เหมือนท่อลอยได้อะ <laughs> โคตรเฟี้ยวอะ เป็นครับ นี่ลูกมือก็ตากล้องครับมือนิ่งก็คนนี้แหละ เห็นซิ่งเห็นซิ่งทักทายกล้องหน่อย <laughs> โอเคนี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้ทอดตังรู้
โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอเคไหนบิดหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย <laughs> เบิ้ลหน่อย
ตันเลยตัน
โอเคพอแล้วพอแล้ว ปิดกุญแจ ปิดกุญแจหน่อย โอเคก็ประมาณนี้ นี่นะท่อหนูของเรา ดูทรงดูทรง
อ้าวมันคือแบบคือมันคือออกทางมันบ่ได้
อ๋อมันจะสตาร์ทเบรกไงโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับตามคำขอเนาะท่อหนู เวฟ110iตัวใหม่ใช่ก็มีคนเล่นน้ำเลยดู
เขาเจ้าอยู่อันนั้น
<laughs> เขามาใส่มองเนาะ ใช่ก็ประมาณนี้แหละโอเคเราก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนเนาะก็มันอาจจะดูเราเนาะแต่เป็นแบบอยากลองใส่ไงที่จริงเรามีงบเราก็จัดได้แต่ผมไม่อยากซื้อเพราะว่าช่วงนี้พ่อดุไงก็ดูสถานที่ผมมาถ่าย ก็เป็นบริเวณแถวป่าเก็บน้ำเนาะไม่มีหมู่บ้านแถวนี้เก็บน้ำใหม่เป็นของร9เนาะใช่ก็นี่แหละ โอเคก็ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนาะแปลกๆของเหมือนยูวายเนาะนี่ก็ฝากติดตาม ช่องพี่เขาด้วยก็ไปแล้ว เสื้อสวยนะก็ขอบคุณมากครับผมก็แลกกันเนาะไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้ว